ทีมที่ส่ทีมสุดท้ายนะคะในประเภทมัธยมศึกษาค่ะ BMC โรงเรียนเบญจมามหาราชานะคะอุบลราชธานีค่ะแชมป์เชลดิติ้งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสมสมัย2007ถึง2009แชมป์เอเชียด้วยนะคะที่ญี่ปุ่น2 0ทีมนี้นะคะจะมีจุดเด่นเรื่องยิมนาสติกนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องยิมต้องขับเคี่ยวกับทีมที่3นะคะเสียงปรบมือและก็กำลังใจน,นี่แน่นเลยะค,ะค่ะโยนได้สูงนะคะบาเสเกตทอต นี่เป็นช่วงทันติงแล้วก็อาร์โมชั่นนะคะจะต้องชัดเจนที่ยกแขนขึ้นไปอย่างื่อสักะครู่ค่ะ <c oughs> ไม่ไม่ย่อยเลยนะคะใช่ค่ะแต่ตละคนนะคะเรื่องยิมนาสติกนี้แม่นเลยน่ย นะคะขึ้นค่ะก็จะยากอีกระดับหนึ่งลงเรยว ะะ oh. พลังทีนี้เหลือเฟือนะคะคือมันอยู่ที่คือพื้นฐานยิมนัสติกดีเนี่ยแต่จะต้องมีการออประกอบท่าชุดที่ดีด้วยและออกแบบดีด้วยะคะ่ะ บีเอ็มซีนะคะทำได้ดีมากค่ะและช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกัน,นะคะ่ะระดับอุดมศึกษากันต่อค่ะ